เช่นในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ อังเก้คุมสเปอร์เตรียมจะชมนักเตะไทยในหน้าแข้งประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ โดยกันนี้สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ประกาศแต่งตั้งอังเก้ปอสเซโกกูขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่คุมทัพในการลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรายการ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้อังเก้ปอสเซโกกูนั้นย้ายไปคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในครั้งนี้ มีลุ้นที่จะเห็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับทางอังเก้ปอสเซโกกูนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วในการให้โอกาสนักเตะเอเชีย เขาคือผู้สร้างธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของเรา ไปจารึกประวัติศาสตร์เป็นชื่อนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์เจลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเลยนะ เขาคือคนที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับวงการฟุตบอลเอเชียด้วยการใช้ผู้เล่นญี่ปุ่นมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ลีกสกอตแลนด์มากถึง สี่ คน และก็ยังมีเกาหลีใต้อีกหนึ่งคน ในการพากลาสโกว์เชลติกเดินหน้าคว้าความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงปีที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปมีลุ้นที่จะได้เห็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยที่ปัจจุบันเป็นแกนหลักในแดนหน้าให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ชุดยูยี่สิบสามปี ซึ่งอังเก้ปอสเซโกกูนั้นก็รู้ดีถึงศักยภาพนักเตะไทยอยู่แล้ว อย่างชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทันก็เคยเห็นมาแล้วที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้โดยแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นอังเก้ปอสเซโกกูนะครับเรียกตัวจูดเบลลิงแฮมกองหน้าลูกครึ่งไทยขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมที่ต้องเยือนประเทศไทยพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานช่วงเดือนหน้า และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของนักเตะเชื้อสายไทยบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นได้ที่สำคัญแล้วอนาคตไม่แน่จูดซุนซับเบลอาจจะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยก็เป็นได้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้ถ้าเกิดว่าข่าวนี้เป็นจริงนะฮะผมว่างานนี้โอ้บันเทิงอย่างแน่นอนก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูจุดสุนซับเบลกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับก่อนอุ่นเครื่องทีมชาติไทยกุนซือฮ่องกงกุมขมับนะโดยกันนี้ทีมชาติฮ่องกงที่มีคิวลงสนามพบกับทางทีมชาติไทยช่วงฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ฮ่องกงเนชั่นแนลสเตเดียมวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ต้องพบกับปัญหาใหญ่ในการเล่นงานในช่วงของการเตรียมทีมเนื่องจากนักเตะจากลีกจีนยังไม่สามารถจะเข้าร่วมทีมได้จนกว่าจะถึงหลังวันที่ สิบสอง มิถุนายนและนอกจากนั้นยังมีผู้เล่นบางส่วนบาดเจ็บและก็ติดภารกิจส่วนตัวรวมแล้วทั้งหมด แปด รายที่ยังคงฝึกซ้อมได้ไม่เต็มที่กับทีมทำให้สมดุลของทีมยังไม่ลงตัวในครั้งนี้ซึ่งทางจอห์นแอนเดอร์เซนกุนซือทีมชาติฮ่องกงเผยได้ว่าตอนนี้ได้มีการเรียกนักเตะมาทำการฝึกซ้อมแต่ปัญหาของทีมคือตอนนี้เหมือนนักเตะทั้งแปดรายที่ยังไม่สามารถจะซ้อมกับทีมได้แบบเต็มรูปแบบนักเตะที่เล่นในลีกจีนสี่รายจะตามสมทบในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บอีกทั้งยังประสบปัญหาเรื่องของผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาซ้อมหลังจากลีกปิดฤดูกาล แม้ว่าจะยากในการเล่นเกมกระชับมิตรสองนัด แต่พวกเรานั้นจะพยายามจะคว้าชัยชนะ โดยเฉพาะเกมที่สองที่พบกับทางทีมชาติไทย ที่จะลงเล่นในบ้านของตนเอง ซึ่งจะมีแฟนบอลเข้าไปให้กำลังใจในครั้งนี้สำหรับทีมชาติฮ่องกงทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลก มีคิวลงทำการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนจำนวน สอง เกม ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พบเวียดนาม และก็วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พบทีมชาติไทยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดอย่างนั้นก็เป็นผลดีกับทีมชาติไทยของเรานะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาเรื่องไงต้นกันยา ยู สิบสาม ปีเฉียบคว้าแชมป์ฟุตบอลที่เวียดนามโดยสโมสรต้นกันยายูไนเต็ด ยู สิบสาม ปีผงาดคว้าแชมป์รายการการแข่งขันฟุตบอลที่ประเทศเวียดนามอย่างยอดเยี่ยม แสดงความสามารถของเด็กไทยด้วยการยิงรวมกันมากถึง ยี่สิบแปด ประตูใน สาม นัดที่ลงสนาม โดยบอกว่าไม่เสียประตูเลยนะ โดยสโมสรต้นกันยายูไนเต็ดนะฮะ ยู สิบสาม ปีอะคาเดมี่ของพิพัฒน์ต้นกันยา อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยได้เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรายการ Future Junior Cup สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองยาจางประเทศเวียดนามในวันที่ สอง และก็ สาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ประกอบไปด้วยสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สี่ สโมสร และก็ประกอบไปด้วยนะฮะ สโมสรต้นกันยายูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทย สโมสร เอส แอนด์ เอ ไซง่อนประเทศเวียดนาม สโมสรสตาร์คิดประเทศเวียดนาม และก็สโมสรบินเฮาดินเดืองประเทศเวียดนามนะ โดยผลการแข่งขันสโมสรต้นกันยาตัวแทนจากประเทศไทยไม่ทำให้ผิดหวังสามารถเก็บชัยได้หมดโดยมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้ เอส แอนด์ เอ ไซง่อนแพ้ทางต้นกันยาไป ศูนย์ต่อห้า สตาร์คิดแพ้ต้นกันยาไป ศูนย์ต่อสิบสอง และก็บินเฮาดินเดืองแพ้ต้นกันยาไป ศูนย์ต่อเก้า รวมแล้ว สาม นัดยิงไปถึง ยี่สิบแปด ประตู ไม่เสียประตูเลย คว้าแชมป์กลับประเทศไทยสำเร็จ พร้อมคำชื่นชมจากประเทศเวียดนาม ถึงความสามารถของเยาวชนทีมชาติไทยของเรา โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ดูแล้วเนี่ยอนาคตทีมชาติไทยจริงๆ นักเตะอายุ สิบสาม ปีของพวกเรานะครับ ถือว่าดูแล้วอนาคตไกลนะฮะ ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆคนนี้กลุ่มนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไง บี จี เติมแกร่งหลังบ้านหลังที่คว้าตัวเรนาโตเคริชเข้าชินนะ โดยทางเดอะรับปิด บี จี ปทุมประกาศยืนยันในการคว้าตัวเรนาโตเคริชกองหลังในวัย สามสิบสอง ปีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบเพลย์ออฟโดยความเคลื่อนไหวของทีม บี จี ปทุมล่าสุดได้คว้าตัวเรนาโตเคียริชมาร่วมทัพแล้ว โดยเคยรับใช้ทีมชาติโครเอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี และก็ ยี่สิบเอ็ด ปี ระดับสโมสรเคียริชเคยค้าแข่งกับทีมดังมากมายเช่น เอฟ ซี สโลวา ริเวอร์เรช ในลีกสูงสุดของเช็ก และก็ ซี เอส คราลาอิโอวา ในลีกสูงสุดของทางโรมาเนีย นอกจากนี้เคียริชเองก็ยังเคยผ่านประสบการณ์ในการลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกและก็รอบคัดเลือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบ นั้นย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับทางบุรีรัมย์และเลกที่สองของซีซั่นเดียวกันได้ย้ายไปร่วมทีมชลบุรี เอฟ ซี โดยสัญญายืมตัว ต่อมาเคียริชนั้นตกลงย้ายทีมเป็นนักเตะของทัพฉลามชลโดยสัญญาถาวร โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวลงเล่นเกมลีกไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัด ก่อนล่าสุดจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเดอะแรบบิท บี จี ปทุม อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ ลิโอเนล เมสซี่เปิดใจหมดเปลือกครั้งแรกสาเหตุที่แท้จริงทำไมไม่กลับไปบาร์เซโลนาโดยทางลิโอเนล เมสซี่เปิดใจหมดเปลือกถึงสาเหตุที่ตัดสินใจนะฮะไม่ย้ายกลับไปยังบาร์เซโลนาในครั้งนี้ ซึ่งเขาได้บอกว่าเลือกย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา ผมเห็นว่าบาร์เซโลนาต้องขายนักเตะและก็ลดค่าเหนื่อยคนอื่นๆเพื่อดึงเมสซี่กลับไป ผมไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่าลาลิก้าจะไฟเขียวและทุกอย่างก็เหมาะสมที่ผมจะกลับไป และแต่ว่ามันต้องมีเรื่องอื่นๆที่ต้องเกิดขึ้นอีกแน่นอน ผมอยากจะกลับไปนะผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้กลับไป แต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมและทางออกที่ผมมี ผมไม่อยากจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดิมอีกแล้ว คือถูกบีบให้ออกจากทีม นั่นคือการนั่งรอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในครั้งนี้บ้าง และปล่อยให้อารมณ์หรือว่าอนาคตของผมอยู่ในการควบคุมของคนอื่นในครั้งนี้ ผมจะไม่กลับไปบาร์เซโลนาและก็จะไปอเมริกา หลังคว้าแชมป์โลกผมไม่สามารถจะกลับบาร์ซ่าได้อีกแล้ว ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา หาความท้าทายใหม่ๆ สนุกกับชีวิตในแต่ละวัน แต่ความกระหายในชัยชนะของผมยังเหมือนเดิม เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอกนะ บาร์เซโลนาไม่เคยยื่นข้อเสนอให้ผมอย่างเป็นทางการ เป็นลายลักษณ์อักษรเลย ผมได้รับข้อเสนอจากยุโรปเยอะมาก แต่ผมไม่สนใจ ในใจผมมีแค่บาร์เซโลนาเท่านั้น ผมรอพวกเขาอยู่ในตอนนี้ แต่ดีลมันก็ล่มในท้ายที่สุด ผมจะกลับไปบาร์เซโลนาในสักวันหนึ่ง ผมรักที่นั่นจริงๆนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่างานนี้เป็นการแยกทางด้วยดีนะฮะ ในสไตล์ของเมสซี่นั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ สักหน่อยก็แล้วกันเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริง บี จี ปทุมชุดล่าแชมป์บวกลุยศึก เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม เป็นยังไง โดยเตรียมมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่เพื่อจะกลับไปทวงคืนจากแชมป์จากทางบุรีรัมย์รวมถึงมีภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชียในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟ ซึ่งจะพบกับเซี่ยงไฮ้พอส เอฟ ซี ทีมยักษ์ใหญ่จากแผ่นดินจีน เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริง บี จี ปทุมชุดล่าแชมป์บวกลุย เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสาม เป็นยังไง เริ่มไปที่ผู้รักษาประตู ชัดชัยบุตรพรหม กองหลังก็จะเป็นสันติภาพจันงอม เลนาโตเกียวเรช วิกเตอร์คาโดโซ แล้วก็วัฒนากร สวัสดิ์ละคร ส่วนกองกลางก็จะเป็นพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล สารัตอยู่เย็น ชาวัฒน์วีรชาติ กองหน้าก็จะเป็นแพทริกกุสตาฟสัน ธีรศิลป์แดงดา และก็ดานิโร อัลเวส อ่าแต่ผมนี่ก็เป็นคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่ว่าทางโค้ชธงจะใช้ในฤดูกาลใหม่นี้นะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ